โอเคครับ สวัสดีทุกคนก่อนที่วิดีโอนี้จะเริ่มนะครับ บอกก่อนว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่แชร์โปรแกรมฝึกอกของผมนะครับ เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะซึ่งโปรแกรมนี้ มันไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ มันมีแค่ท่า press และ press และ press press กันจนอกฉีกนะฮะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ได้ครับ หรือใครจะก๊อปไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ห่วงนะ ก็เล่นน้ำหนักที่ตัวเอง control ได้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอกันครับ
ท่าที่สองนะครับจะเป็น Incline Dumbbell Press นะครับปั๊มมาก โอ้ยเหี้ยหนักชิบหายไป โอ้ยแม่ง โอ้ย อัพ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  ไอ้เหี้ยหนัก โอเคในท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่า Flat Dumbbell Bench Press นะ squeeze เข้ามาเก็บพวกแถวแถว ด้านในด้วยนะครับ โอเคนะ ไปเริ่มกันเลย
โอเคครับผมเราเดินทางมาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะฮะนั่นก็คือท่า Dumbbell Pullover นั่นเอง ใครที่เล่นตามนะครับ ผมบอกเลยว่าถึงจุดๆนี้นะ คุณจะล้ามากๆแล้วนะครับ ก็เล่นเสร็จอย่าลืมไปยืดไปคลายกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนสำหรับชื่อท่านะครับจำนวนเซตจำนวนครั้งเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างนะครับ ใครเอาไปลองแล้วก็ลองมาคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่ารู้สึกยังไงโดนไม่โดนยังไงบอกกันด้วยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อสนับสนุนช่องของเราไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ